อีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการเพลง ภายหลังจากเฟซบุ๊กสุทธิพงษ์วัฒนจัง หรือชมพูฟรุตตี้ ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยเพื่อนรัก รณชัย ถมยาปริวัติ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ อ๊อด คีรีบูน ศิลปิน นักแสดง และนักแต่งเพลงชาวไทย ที่ได้เสียชีวิตลงในวัย 57 ปี ด้วยโรคมะเร็งสมอง ด้านเพจอ๊อด คีรีบูนแฟนคลับ ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยศิลปินในดวงใจไว้ด้วยว่า อ๊อด คีรีบูน ได้จากไปเมื่อ 22:15 น. วันที่ 16 ตุลาคม 64 อ๊อด คีรีบูน เป็นนักร้อง นักดนตรี นักแสดง และนักแต่งเพลงชาวไทย อดีตนักร้องนำและหัวหน้าวงคีรีบูน แนวสตริง และแนวสตริงคอมโบ ตั้งแต่ปี 2526 มีบทเพลงที่มีชื่อเสียง คือ รอวันฉันรักเธอ โดยมีผลงานในนามวง 6 ชุด อ๊อด จบปริญญาตรีจากคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยในช่วงที่อยู่กับวงคีรีบูน อ๊อดได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในกลุ่มนักร้องชายหญิงที่ร้องเพลงคู่แนวลูกกรุง ในชุดรวมดาว พบดาว และนพเก้า และมีอัลบั้มเดี่ยวออกมาอีกนับ10ชุดภายหลังการยุบวง และเคยมีผลงานแสดงภาพยนตร์ โดยเป็นพระเอกเพียงเรื่องเดียว คือ ความรักของคุณฉุย ในปี 2532 ปัจจุบันเป็นเจ้าของโรงเรียนสอนดนตรีเพื่อการเรียนรู้ คีรีบูน จีเนียสมิวสิก